ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การแสดงธรรมวันนี้ คิดว่า จะไม่พูดอะไรให้มาก เพราะการแสดงธรรม ก็คือการนำเรื่องของธรรมะมาเล่าสู่กันฟัง ตามความรู้และความสามารถของผู้ที่จะพูดได้ มากน้อยเพียงใดแค่ไหน และเคยได้ผ่านการปฏิบัติมีความรู้สึก เข้าใจในหลักการปฏิบัติ เพียงใดแค่ไหนตามชั้นภูมิของตัวเอง ดังนั้น การเรียนปริยัติหรือการฟังเทศน์นี่ เข้าใจว่าท่านทั้งหลายก็ฟังกันมามาก และการปฏิบัติตาม ธรรมะที่เราฟังและเรียนรู้แล้วนั้น ก็เข้าใจว่าจะมากพอๆกัน ดังนั้นณโอกาสนี้ จึงใคร่ที่ จะขอเชิญชวนบรรดาท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย จงกำหนดจิต ตั้งใจว่า ฉันจะตั้งใจสมาธิ ให้ดวงจิตของฉันเป็นสมาธิสติภวังค์ เพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง แล้วก็ รวมเอาความรู้สึก ทั้งหมดไปรวมอยู่ที่ดวงจิต นึกถึงพระบรมครู คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยภาษาบาลีว่า พุทโธธัมโมสังโฆ แล้วก็นึกรวมลงที่จิตของเราว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่จิตพระธรรมก็อยู่ที่จิต พระสงฆ์ก็อยู่ที่จิต จิตตัวรู้นึก คำว่าพุทโธ นั่นก็คือพุทธะ รวมความแล้วว่าใครก็ตามที่มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบ หรือรู้อยู่ในจิต ของตัวเอง ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีพุทธะคือผู้รู้อยู่ในจิตของตัวของเรา แต่โดยธรรมชาติของพุทธะ ที่ ยังมีสิ่ง มืด มันยังปิดบังอยู่คือกิเลส ตัวผู้รู้ของแต่ละบุคคลจึงยังไม่เด่นชัด เพราะฉะนั้นเพื่อให้ตัวผู้รู้ของแต่ละท่านเด่นชัดขึ้น จึงมีอุบายวิธี ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้ ภาวนาคือการทำสมาธิ การทำสมาธิ ก็คืออุบายที่พยายามที่จะพลากความคิดที่มันแผ่ซ่านอยู่ทั่วทุกทิศ ให้ไปรวมจุดอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งในเบื้องต้นก่อน โดยที่สุดแม้ความคิดถึงคำพูดเพียงคำสองคำคือพุทโธเป็นต้น หรือเพ่งจดจ้องอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ตามแบบแผนการเพ่งกสิณ อุบายดังกล่าวนี้เป็นอุบายที่พลากความรู้สึก ของจิตที่มันแผ่ไปทั่วทุกทิศต่างๆในอารมณ์ต่างๆให้พลากจากสิ่งนั้นๆมารวมอยู่ในจุดเดียว คือพุทโธหรือจุดที่เพ่งนั้น และไม่เฉพาะแต่พุทโธหรือจุดที่เพ่งแม้คำอื่นเช่นยุบหนอพองหนอหรือเกิดดับอะไรก็แล้วแต่ ล้วนแต่ไปทำจิตให้ดำเนินเข้าไปสู่ความสงบคือให้เพ่งอยู่ในจุดนั้นหรือรู้สึกเฉพาะในคำพูดเพียงคำนั้นเท่านั้น อันนี้คืออุบายในเบื้องต้น ถึงแม้ว่าหลายๆท่าน อาจจะผ่านการ บำเพ็ญภาวนามา มีภูมิจิตภูมิใจสูงยิ่งขึ้น ไปกว่าระดับขั้นดังที่กล่าวแล้วก็ตาม ที่นำมากล่าวอีกก็เผื่อเป็นการเตือน ติดเตือนใจ เตือนความรู้สึกของนักปฏิบัติทั้งหลาย ให้มีความรู้สึกมั่นคงต่อการปฏิบัตินั้นๆ บริกรรมภาวนาก็ดี หรือการพิจารณาธรรมอันใดอันหนึ่งก็ดี แม้ว่าเราจะทำผ่านมาแล้ว เราจะถือว่าเราผ่านขั้นนั้นมาแล้วไม่ได้ พระพุทธเจ้า ท่านสอนให้ทำซ้ำๆซากๆอยู่ ในระดับนั้นหรือขั้นนั้นๆ ซึ่งเริ่มแต่จุดเบื้องต้น จนกระทั่ง ถึงจุดเบื้องปลายคือขั้นภูมิจิตละเอียดที่สุด ตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องกลาง และก็เบื้องสูงสุดนั้นเราจะไปปล่อยทิ้งไม่ได้ วิถีจิตที่เคยเดินเดินเดินมา ในลักษณะอย่างไร เรามีความรู้ความเห็นอย่างไร เราจะต้องทบทวนสิ่งที่เราเคยผ่านนั้น เพื่อให้มีความชำนิชำนาญ เพื่อป้องกันไม่ให้เราหลงผิดเข้าใจผิด บางท่านอาจจะสามารถทำภูมิจิตภูมิใจให้มีความรู้ ในธรรมะขั้นละเอียด เราอาจจะมีความรู้เราอาจจะมีความเห็น แต่ถ้าเรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงกันจริงๆเราอาจจะไปยึดเอาแต่เพียงความรู้และความเห็นเท่านั้น ที่เราได้เราถึงว่าเป็นสิ่งที่เราสำเร็จแล้ว แต่เรายังขาดการนึกถึงอีกสิ่งหนึ่งคือความเป็นการบรรลุธรรมของผู้ปฏิบัติ ต้องประกอบพร้อมด้วยลักษณะสามอย่าง คือหนึ่ง ความรู้ที่เกิดขึ้นภายในจิต สองความเห็นคือเห็นด้วยกับความรู้นั้น สามสภาพจิตที่เป็น หมายถึงการปล่อยวาง ประกอบพร้อมด้วยลักษณะทั้งสามอย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่าเรา มีทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งเป็น ทีนี้สิ่งที่เรารู้เราเห็นเราเป็น แม้จะเป็นสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เราพิจารณาซ้ำๆซากๆอยู่นั้น มันก็เป็นอุบายที่จะทำให้สภาพจิตของเราเปลี่ยนแปลงขึ้น ตามลำดับขั้นแห่งความสามารถ เพราะฉะนั้นในหลัก ที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยกล่าวแนะนำสั่งสอนคือหลักในพระสูตรต่างๆซึ่งท่านทั้งหลายอาจจะได้เรียนมาแล้ว เช่นอย่างในหลักของโพชฌงค์ มีปรากฏว่า ภาวิตาพหุลีกตา อบรมให้มากๆกระทำให้มากๆทำให้ชำนิชำนาญ นี่คือหลักการของท่าน สำหรับวันนี้ อาตมา จะกล่าวถึงหลักการปฏิบัติเพียงแค่ขั้นอนุสติ อนุสติ คือการระลึก ในขั้นนี้จะยกเอาตัวอย่างแห่งการระลึกถึงพระพุทธเจ้าคือพุทธานุสติมาพูดพอเป็นตัวอย่าง การนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติ ซึ่งเป็นอนุสติข้อหนึ่งในอนุสติ10ทีนี้เรามานึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ด้วยคำว่าพุทโธเป็นต้น ได้ชื่อว่าพุทธานุสติ ทีนี้ถ้าเรานึกคำว่าพุทโธพุทโธซ้ำๆอยู่อย่างนั้น กลายเป็นการภาวนา หรือการอบรมจิต เพื่อจะให้จิตของเรามาติดอยู่กับคำพูด คือคำว่าพุทโธเพียงคำเดียว อันนี้เป็นอุบายในเบื้องต้น ทีนี้ขอให้ท่านลองสังเกตดูว่า เมื่อท่านนึกถึงคำว่าพุทโธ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 ติดติดกัน โดยไม่ปล่อยให้มีช่องว่าง จิตของท่านสามารถที่จะคิดถึงสิ่งอื่นได้ไหม ในเมื่อท่านนึกพุทโธติดติดกันให้ทียิบ เข้าใจว่าคงไม่มีโอกาสที่จะส่งกระแสไปในทางอื่นได้ เว้นเสียแต่ว่าท่านอาจจะเผลอไปสักพักหนึ่ง แล้วจิตของท่านอาจจะลืมคำว่าพุทโธแล้วส่งกระแสไปในทางอื่น เมื่อท่านรู้สึกตัวแล้วก็เอามานึกไว้ที่พุทโธตามเดิม เมื่อจิตของท่านเผลอไปนึกถึงสิ่งอื่นเมื่อไร ท่านก็เอามานึกไว้ที่พุทโธพุทโธพุทโธตามเดิม และพุทโธเนี่ย ท่านสามารถที่จะนึกได้ ไม่เฉพาะแต่เวลาที่ท่านมานั่งหลับตาอยู่ในขณะนี้เท่านั้น แม้ท่านจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดทำอะไรอยู่ท่านนึกได้ บางท่านอาจจะคิดว่าเดินนึกพุทโธกลัวจะเป็นบาป นอนนึกพุทโธกลัวจะเป็นบาป อย่าไปเข้าใจผิด เราสามารถที่จะนึกพุทโธได้ ทุกการทุกเวลาทุกสถานที่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ ไหนๆเรานึกได้ทั้งนั้น เรียกว่านึกได้ตลอดเวลาก็แล้วกัน ท่านตั้งใจที่จะนึกพุทโธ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 เอาไว้อย่างนั้น ในเมื่อนึกพุทโธอยู่ตลอดเวลา จิตมันไม่สงบเป็นสมาธิไม่นิ่งไม่สว่าง อย่างที่แบบแผนตำรับตำราท่านกล่าวไว้มันจะได้ประโยชน์อะไร มันได้อยู่ตรงที่ว่า ท่านสามารถที่จะเอาพุทโธสกัดกั้นความคิดเอาไว้ ไม่ให้ปล่อยความรู้สึกนึกคิดไปสร้างบาปสร้างกรรมอย่างอื่น หรือให้ความคิดที่เราเรียกว่าความคิดชั่วความคิดไม่ดีนั้น มันน้อยลง แม้จะโดยความตั้งใจก็ตาม นี่เราเอาผลกันเพียงแค่นี้ก่อน ทีนี้ <coughs> ถ้าต่างว่า เรามาภาวนาแต่พุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียวเท่านั้น เราสามารถที่จะทำจิตให้ ดำเนินไปสู่ขั้นวิปัสสนากรรมฐานได้หรือไม่ อันนี้เป็นปัญหาที่นักปฏิบัติทั้งหลายพึง มีความสงสัยกันมากเหลือเกิน อาตมาขอบอกอย่างตรงไปตรงมาว่า บริกรรมภาวนาทุกอย่าง จิตจะสงบลงได้เพียงแค่ขั้นอุปจาระสมาธิเท่านั้น เช่นคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธพุทโธหรือยุบหนอพองหนอก็ตาม เมื่อซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้นเมื่อจิตสงบลงไปจริงๆคือมันมีอาการวูบวาบแล้วก็สงบลงไปสว่างขึ้น คำ บริกรรมภาวนาที่ท่านนึกอยู่นั้น มันจะหายไปทันที ในเมื่อคำว่ายุบหนอพองหนอก็ดีพุทโธก็ดีหายไปในขณะที่ท่านมีอาการ รู้สึกเคลิ้มเคลิ้มลงไปคล้ายกับจะนอนหลับ ในตอนนี้จิตมันยังไม่ถึงขั้น อัปปนาสมาธิเป็นแต่เพียงเริ่มจะ เป็นอุปจารสมาธิเท่านั้น เพราะฉะนั้นบริกรรมภาวนานี่ เป็นแต่เพียงสื่อ ยังจิตให้ดำเนินเข้าไปสู่ความสงบ เพียงแค่ขั้นรู้สึก เคลิ้มเคลิ้มเหมือนจะนอนหลับ แล้วคำภาวนานั้นก็หายไป ใครจะบริกรรมภาวนาอะไรก็ตามส่วนมากจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ทีนี้มีปัญหาว่า เมื่อคำบริกรรมภาวนานั้นหายไปแล้ว ต่อไปนั้นท่านควรจะทำอย่างไร อันนี้ท่านพึงสังเกต จิตของท่านให้ดี ถ้าหากว่าจิตท่าน ลงไปนิ่งว่าง สว่างอยู่เฉยๆ หรือไม่สว่างก็ตาม ในตอนนี้ ถ้าหากท่านสามารถน้อมจิตไปสู่ ลมหายได้ ก็รีบน้อมจิตไปสู่ลมหายใจทันที คือกำหนดรู้ลมเข้าลมออก ดูลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยอยู่ เพียงแต่รู้ว่ามีลมหายใจเท่านั้น อย่าไปนึกว่า นี่ลมหายใจเข้าสั้นนี่ลมหายใจออกสั้น นี่ลมหายใจ เข้ายาวนี่ลมหายใจออกยาว เป็นแต่เพียงทำความรู้อยู่ในที เมื่อลมหายใจเกี่ยวข้องกับร่างกายจิตก็ยังรู้อยู่ที่กายรู้อยู่ที่ลมหายใจ แม้ว่าเราจะไม่ปรุงแต่งความคิดขึ้นมาว่าลมหายใจสั้นยาว จิตก็ย่อมรู้อยู่ในทีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างความคิดขึ้นมาอย่างนั้น ทีนี้ถ้าหากสมมติว่า เมื่อจิตนิ่งลงไปสู่ความว่าง ถ้าจิตมันทรงอยู่ในความสว่างแล้วรู้สึกมีปีติ ก็ให้กำหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวเท่านั้น เว้นเสียแต่ว่า จิตมันอาจจะถอนหรือส่งกระแสไปในทางอื่น ถ้าท่านไม่รีบบริกรรมภาวนาอีก ก็กำหนดจิตน้อมไปสู่ลมหายใจ เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ หรือในช่วงนี้บางท่าน อาจจะน้อมจิตไป เพ่งพิจารณาอาการ32คือผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น เพ่งไปในแง่แห่งกรรมฐาน คือผมขนเล็บฟันหนังเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกไม่สวยไม่งาม พิจารณากลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น ในเมื่อท่านมายึดเอาลมหายใจ หรืออาการ32ซึ่งเรียกว่ากายคติ กายคตาสติ มาเป็นเครื่องรู้ของจิตมาเป็นเครื่องระลึกของสติ กรรมฐานทั้งสองอย่างนี้จะเป็นอุบายนำจิตของท่านให้ดำเนินเข้าไปสู่ อัปปนาสมาธิหรือถึงขั้นสมถกรรมฐาน แต่บางท่านอาจจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ ในเมื่อบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเป็นต้น เมื่อมีอาการ เคลิ้มเคลิ้มลงไป แล้วจิตก็เริ่มสงบวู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 บลงไป แล้วก็เป็นนิ่งสว่าง เรียกว่าจิตวิ่งเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิเร็วจนเกินไป ถึงขนาดที่เราไม่สามารถที่จะกำหนด รู้ปีติและความสุขได้ จิต วิ่งเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิเร็วเกินไป มันก็เป็นนิ่งว่างอยู่เฉยๆ อันนี้ต้องพยายามทำบ่อยๆจนกว่าเราจะสามารถกำหนด เริ่มต้นตั้งแต่วิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ฝึกหัดจิตให้ดำเนินตามวิถีแห่งองค์ฌานทั้งห้า จนชำนิชำนาญ แม้ว่ามาที่จะทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิ ถึงขั้น สมถะ หรือเรียกว่าอัปปนาสมาธิได้บ่อยๆเข้า ความจริง ความเข้าใจที่ว่า สมถกรรมฐาน หรืออัปปนาสมาธิ ไม่สามารถที่จะทำผู้บริกรรมภาวนา ให้มีภูมิจิตดำเนินไปสู่ภูมิวิปัสสนากรรมฐานได้ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง ขอให้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลายพึงทำความเข้าใจอย่างนี้ เราจะบริกรรมภาวนาก็ดีหรือจะพิจารณาอะไรก็ดี ในเมื่อจิตไปสงบนิ่งว่างอยู่เฉยๆ แม้จิตจะสงบละเอียดถึงขนาดที่ว่ากายหายไปหมด ยังเหลือแต่สภาพจิตที่สงบนิ่งว่างสว่างอยู่อย่างเดียวเท่านั้น จิตที่เป็นอย่างนี้ส่วนมาก ย่อมจะไม่เกิดความรู้ย่อมจะไม่เกิดสติปัญญาขึ้นมาในขณะที่จิตมีสภาพเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นความเห็นที่ถูกต้องอีก ทีนี้ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เพียงแค่การบริกรรมภาวนา จิตจะสามารถดำเนินไปสู่ภูมิวิปัสสนากรรมฐานได้อย่างไร เอาละ สมมติว่า เราเพียงแต่บริกรรมภาวนาให้จิตสงบนิ่งให้จิตสงบนิ่งทุกๆครั้ง จิตสงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธินี่บางท่านก็ว่าจิตขั้นที่สี่ บางท่านก็เรียกว่าอัปปนาสมาธิเฉยๆ บางท่านก็เรียกว่าอัปปนาจิต อัปปนาสมาธิอัปปนาฌานอัปปนาจิตโดยธรรมชาติแล้วจิตไม่เกิดความรู้ในขณะนั้น เพราะจิตไร้สมรรถภาพในการที่จะคิดโดยประการทั้งปวง อันนี้ขอให้ท่านผู้ปฏิบัติพึงสังเกตให้ดีในตอนนี้ ทีนี้ให้เราคอยสังเกตดู แม้ว่าจิตในอัปปนาสมาธิจะไม่มีความรู้เกิดขึ้นในขณะนั้น แต่โดยธรรมชาติของจิตที่สงบแล้ว ย่อมมีโอกาสที่จะถอนจากความสงบคือถอนจากสมาธิ ในเมื่อถอนจากสมาธิในขั้นนี้ ก้าวถอยขึ้นมาสู่ภูมิแห่งอุปจารสมาธิ จิตอยู่ในภูมิอุปจารสมาธินี่ จิตย่อมมีความคิด ในเมื่อจิตเกิดมีความคิดขึ้นมาในขั้นนี้ ผู้ภาวนาย่อม จะสามารถน้อมจิตได้ พอจิตถอนจากอัปปนาสมาธิมีความคิดเกิดขึ้น ก็กำหนดรู้ตามความคิดนั้น เราคิดอะไรขึ้นมาก็กำหนดรู้คิดอะไรขึ้นมาก็กำหนดรู้อย่าปล่อยโอกาส จิตมันจะคิดเรื่องดีก็ตามคิดเรื่องชั่วก็ตามเราต้องกำหนด ทำสติรู้ตามความคิดนั้นไปเรื่อยๆ อย่าไปละโอกาส ตามความคิดของเราไปเรื่อย จนกว่า จิตของเราจะรู้ สติของเราจะรู้ทันความคิดที่มันคิดขึ้น เพราะความคิดนั้นเป็นสภาวะธรรม เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ความคิดเป็นธรรมารมณ์ ก็ย่อมเป็นอารมณ์ของจิต เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ในเมื่อจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึกแม้จะเป็นนามธรรมก็ตาม ก็สามารถที่จะทำให้สติ กลายเป็นมหาสติขึ้นมาได้ ในเมื่อสติตัวนี้ตามทันความคิด จนกระทั่งสามารถรู้เท่าทันความคิด รู้สึกว่าคิดสักแต่ว่าคิดรู้สักแต่ว่ารู้ คิดแล้วก็ปล่อยวางไปรู้แล้วก็ปล่อยวางไป เมื่อจิตตามรู้ตามเห็นความคิดไปอย่างนี้ จิตเอาความรู้ความคิดเป็นเครื่องรู้ สติเอาความรู้ความคิดเป็นเครื่องระลึก ในเมื่อจิตกับสตินี่ ตามทันกันเข้า สติกลายเป็นมหาสติสติกลายเป็นสติพละ ก็สามารถที่จะยังจิตให้สงบลงไปอีก กลายเป็นสมาธิแล้วก็เป็นสมาธิพละ ในเมื่อจิตสงบลงไปแล้ว พละห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อาจจะไปรวมพร้อมอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งมีประสิทธิภาพที่จะทำให้จิตของเราสงบนิ่งเด่นเป็นสมาธิขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือบางทีอาจจะ มีภูมิความรู้หรือภูมิปัญญาเกิดขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นอย่างบางท่าน ที่ภาวนาพุทโธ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 แล้ว ในขั้นต้นเขาสามารถทำจิตให้สงบนิ่งลงเป็นอัปปนาสมาธิ เมื่อจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิแล้วก็ไม่มีความรู้อะไร เพราะจิตมันถอนออกจากสมาธิมาเลย ในเมื่อทำหลายครั้งหลายหนเข้าจิตก็สงบเป็นอัปปนาสมาธิบ่อยเข้าบ่อยเข้า ในเมื่อจิต สงบบ่อยๆเข้า จิตก็มีกำลังมีสติ แล้วก็มีสัมปชัญญะดีขึ้น เมื่อสมาธิถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิ จิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิ พอเกิดความรู้สึกมีความคิดขึ้นมาเท่านั้น จิตสามารถเกิดภูมิความรู้ เกิดปัญญารู้อะไรแปลกๆขึ้นมา ความรู้พลั่งพลูออกมา จนไม่สามารถที่จะกำหนดตามทันความรู้ได้ก็มี ทีนี้ในเมื่อภูมิความรู้มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าสติกับจิตมันตามทันกัน ตามทันความรู้ที่เกิดขึ้นมาภายในจิต มันก็กลายเป็นภูมิวิปัสสนา ภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นในจิต การอธิบายนี้ การใช้คำพูดอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริง อาจจะกระท่อนกระแท่น หรือบางทีก็อาจจะสับสน จึงขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ฟัง ได้พิจารณาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอยากใคร่ที่จะ ขอให้บรรดาท่านทั้งหลาย ที่ยังสงสัยอยู่ว่า บริกรรมภาวนานี้จิตเป็นได้เพียงแค่ สมถกรรมฐานเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการภาวนาพุทโธนี่มีผู้กล่าวนักหนาว่า ภาวนาพุทโธอย่างดีจิตก็ได้แต่เพียงแค่ขั้นสมถกรรมฐาน